สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพูดถึง VT-4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT สามพัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถถังหลักยุคใหม่จากจีนที่ NORINCO พัฒนาขึ้นเพื่อส่งออกทั่วโลกสำหรับประเทศไทย VT-4 ถูกนำมาใช้กับกองทัพบกไทยทั้งหมด หกสิบสอง คันจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า รถถังรุ่นนี้ออกแบบโดย NORINCO ร่วมกับโรงงานเครื่องจักรอินเนอร์มองโกเลียและเริ่มโครงการตั้งปี สองพันเก้า และเปิดตัวต้นแบบในงานยูโรซาตอรี่ปี สองพันสิบสอง ก่อนเปิดตัวเต็มรูปแบบในปี สองพันสิบสี่ ด้วยชื่อ VT-4 จัดเป็นรถถังยุคที่ สาม ที่เน้นจำหน่ายต่างประเทศ มีระบบอาวุธพิสัยระบบ Fire Control และระบบป้องกันขั้นสูง VT-4 มีลูกเรือ สาม คนประกอบด้วยผู้บังคับการพลยิงและคนขับความยาวรวมประมาณ สิบจุดหนึ่งศูนย์ เมตร กว้าง สามจุดสี่สี่ ถึง สามจุดห้าศูนย์ เมตร สูงประมาณ สองจุดสี่ศูนย์ เมตร และน้ำหนักโดยรวมราว ห้าสิบสอง ตัน ด้านอาวุธหลักคือปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore รหัส แซด พี ที เก้าสิบแปด เอ พร้อมระบบโหลดอัตโนมัติ Autoloader ที่เก็บกระสุนได้เต็มที่ สามสิบแปด นัด โดยในลูปโหลดอยู่ได้ ยี่สิบสอง นัดยิงได้เร็วสุด แปด นัดต่อนาที ปืนสามารถยิงกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ฮีท ที เอฟ อาร์ เอ จี รวมถึงยิงขีปนาวุธนำวิถี เอ ที จี เอ็ม ได้ไกลถึงประมาณ ห้า กิโลเมตร สำหรับอาวุธรองมี Multifunction Remote Weapon Station บนหอคอยติดปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ระบบควบคุมการยิง Fire Control ของ VT-4 เป็นแบบดิจิทัลอัตโนมัติ มีเลเซอร์วัดระยะระบบภาพความร้อน Thales Catherine เอฟ ซี และจุดสังเกตการณ์แบบ Panoramic Sight สำหรับ commander ซึ่งรองรับระบบ Hunter Killer ทำให้ commander มองหาเป้าหมายแล้วส่งต่อให้ gunner ยิงได้ทันทีระยะกลางคืนก็มั่นใจได้ พลังขับเคลื่อนมาจากเครื่องยนต์ดีเซล วี ที อี หนึ่ง วี สิบสอง กำลังราว หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ให้กำลังต่อหน่วยน้ำหนักประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า แรงม้าต่อตันใช้ระบบส่งกำลังอัตโนมัติ ซี เอช หนึ่งพัน บี มีการควบคุมแบบ steering wheel ใช้งานง่ายสามารถหมุนจุดแทน Neutral Steering บนถนนความเร็วสูงทำได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ส่วนในสนามครุขระความเร็วประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และช่วงปฏิบัติงานสูงสุดประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งรอบ ระบบกันสะเทือนเป็น bar bit torsion bar พร้อมโช้คอัพไฮดรอลิกรองรับการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศหลากหลาย เช่นวางบนทางลาดชัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ข้ามแอ่งน้ำความลึก สี่ถึงห้า เมตร หรือข้ามร่องลูกระเบิดกว้างถึง สองจุดเจ็ด เมตร รวมถึงปีนสิ่งกีดขวางสูง หนึ่งจุดสอง เมตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนระบบป้องกัน VT-4 ใช้เกราะเชิงซ้อน Composite Armor และเสริมด้วย Explosive Reactive Armor แบบ เอฟ วาย สี่ ซึ่งให้ระดับการป้องกันเทียบเท่าเหล็กหนา ห้าร้อย มิลลิเมตร และเอราให้ราว เจ็ดร้อย มิลลิเมตร สำหรับรุ่นปรับปรุง วี ที ซี เอ หนึ่ง ยังมีระบบป้องกันแบบ Hard คิว เอ พี เอส ชุด จี แอล ห้า ที่ใช้เรดาร์ตรวจจับขีปนาวุธหรืออาวุธต้านรถถัง ยิงทำลายเป้าหมายได้ในรัศมีประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศาแนวราบ และ ยี่สิบ องศาแนวดิ่งนอกจากนี้มีระบบ ไอ เอฟ ระบบป้องกัน เอ็น บี ซี ระบบควบคุมภูมิคุ้มกันระเบิดภายใน และระบบดับเพลิงฉุกเฉินรวมถึงเครื่องปรับอากาศภายในห้องยาน สำหรับประเทศไทยการจัดซื้อ วี ที สี่ เริ่มต้นในปี สองพันสิบหก โดยสั่ง ยี่สิบแปด คันเป็นล็อตแรก และส่งมอบในปี สองพันสิบเจ็ด ทดสอบโดยกองทัพในต้นปี สองพันสิบแปด จากนั้นมีการสั่งเพิ่มอีก สิบ คันในปีเดียวกัน และล็อตที่ สาม อีก สิบสี่ คันรวมทั้งหมด สี่สิบเก้า คันก่อนเพิ่มเป็น หกสิบสอง คันจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า รถถังเหล่านี้ถูกนำไปประจำหน่วยที่จังหวัดขอนแก่น ยี่สิบหก คันที่เหลืออยู่ในศูนย์ยุทธวิธีและค่ายอาศิราธรรมในสระบุรี และพิพิธภัณฑ์กองทัพบก วี ที สี่ เหมาะกับประเทศไทยเพราะให้ความสามารถแบบรถถังยุคใหม่ในราคาไม่สูงเท่ารถถังตะวันตกหรือรัสเซีย เปรียบเทียบกับ Leopard สอง หรือ ที เก้าสิบ แล้ว วี ที สี่ แม้จะไม่ล้ำสุดแต่มีความสมดุลของกำลังยิงระบบป้องกันและความคล่องตัวในงบประมาณที่ไทยสามารถควบคุมได้ จบแบบกลางๆนี่คือภาพรวมของ วี ที สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยนำมาใช้เหมาะทั้งในบทบาทหลักสนามรบและการฝึกยุทธวิธีของ Denzel ขอขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าสนใจเพิ่มเกี่ยวกับวาเรียน วี ที สี่ เอ หนึ่ง หรือไฮเดอร์ที่ปากีสถานพัฒนาต่อให้บอกได้เลยครับ